ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตกแต่ง ข้าวบอนไส้ด้วยครับ ที่ยกรากไว้ สำหรับเด็กน้อย เด็กน้อยสอบหลายๆต้นนี้ ไฮไลท์ไว้อยู่ตรงนี้ครับที่เด็กน้อยสอบ อันนี้ผมก็ยกรากไว้โดนเติบแล้ว สงสัยรากเดินแล้วครับนี่ แน่นแห้งครับรากเดินแล้วล่ะ เมื่อนี้ผมก็จะมา เขียงอีกคือเก่าแล้วครับเขียงแล้วก็ จะเขียงยัก เบิ่งก่อนว่าน่าจะเป็นสองหรือสามก้าน เขียงออก เปิดทางให้ซุ้มนี่เขา ได้ขึ้นได้ไวครับผมเขียงออกแล้วก็ สิเปิดยอดอีกหน่อยนึงครับนี่ครับ นี่เลย นี่ครับเขียงแล้วก็เปิดยอดอีกหน่อยนึง ยกรากได้โดนพอสมควรนั่นล่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเขียง นี่ด้านนี้ก่อนนะครับเด้อ เพราะว่ามัน นี่แล้ว มันค้ำกันแล้วครับ อ่าเริ่มกันเลยครับ ครับต้องระวังครับ เพื่อจะได้ขนาดนี้ได้ยากมากเลย <laughs> ถ้าเป็นเวลายาวนานครับนี่ครับผมยังออก ทำความสะอาดโค่นน้ำก็ว่าได้นะครับผม ผมเบิ่งก่อนว่า น่าจะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเนี่ย มันจะเคียงออกครับ เพราะว่าผมจะ เฮ็ดแต่ลำโค่นมันสะอาดนะครับเคียงออกเลย ครับ นี่ครับเขียงออกครับ พอเขียงแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะเหลือไว้ก่อนกับตัวนี้ พอเขียงแล้วเขาก็ มาตกแต่งลำโค่นครับบ่ให้น้ำขังครับ ให้น้ำไหลผ่านมาแล้วก็ให้เลื่อยไปเรื่อยบ่ให้ขังครับ แล้วก็จะมาแต่งนี่ออกหน่อยนิดหน่อยครับเนี่ย งวดที่แล้วผมแต่งไว้ เป็นร้อยมีด อย่างหลายเลยครับเพราะว่า มีดกรีดผมมันใบเบิดที่นี่ผมก็เลยใส่มีด ทั่วไปมากรีดครับมันก็เลยเป็นร้อยครับ มันไม่ได้ตามสั่งนะครับผม ครับ นี่ครับ ลักษณะนี้แหละถ้าต้องแต่งให้ แต่งให้ให้เรียบครับอย่าให้มันเรียบครับเพราะว่า ป้องกันน้ำครับ น้ำที่บ่ได้สะดุดที่ไหลผ่านลงได้เลยครับป้องกันน้ำ เริ่มมีนี่น้อยนึงครับ ที่นี่แล้วผมก็จะ นี่ครับหมดแล้วติดอยู่นี่ครับเอาออกไม่ได้ครับ จะว่าออกก็คือการที่เดี๋ยวเอาออกก็ต้องดัดตัวนี้ลงหน่อยนึงครับ จริงๆว่าเดี๋ยวออกมันก็ เหลือเหลือหน่อยโพดนะครับเดี๋ยวให้มันซอยสังเคราะห์อาหารซอยเลี้ยง ลำต้นก่อนครับ นี่ครับเปิดยากครับ เปิดยากมากเลยครับ ติดครับ เอาตั้งสี่ลงก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ พอได้แล้วเอาลงมาก็เฮ็ดมีดลักษณะสีครับ เฮ็ดมีดลักษณะสีครับ ปาดออกนอกครับ ครับ ออกนอกเลย ครับ ก็มาเหลาตัวนี้หน่อยนึงครับนี่ ใบนี้หน่อยนึงครับ คือเขายังหุ่มอยู่ครับ เหลาซอยเขาเลยให้เขา บ่ต้องมาลัดยอดครับ ครับ งวดที่แล้วไปได้มีดที่ว่า มันเป็นมีดกรีดโดยตรงแบบนี้ครับไปเอามีดอย่างอื่นมากรีด ผลสรุปเป็นจังซี่เลยครับนี่ พอมันเป็นบาดแผลเนี่ยผมจึงได้จงละตนจงจริงนี่ไว้ครับนี่ ให้เขาซอย นี่ครับที่ผมจะเอาออกบาดนี่นี่ครับ ตัวนี้ก็ดัดได้หน่อยหนึงอยู่เด้อครับเด้อนี่ นะเขาประคองลำต้นไว้ นี่ครับ สำคัญเลยครับนี่ให้ไรตัวนี้ครับ ครับ นี่ครับเอาแล้วดึงออกแบบนี้ครับโอ้แคบแห้งเลยเด้อครับแคบแคบเหลือหลายเลยล่ะ นี่ครับ ผมบ่อยากเหลาดอกเหลาแล้วมันก็เกิดเป็นรอยนะครับผม สงสัยรากเดินแล้วครับแน่นแห้งครับแข็งแรงครับ รากเกือบทะลุแล้วครับรากเกือบทะลุใต้แล้วเห็นขาวๆโผล่ไปหน่อยนึงแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ พอพอดี ได้มีดใหม่มานำ มีดตอบโจทย์พอดีเลยครับถ้ามีดบ่ตอบโจทย์ก็เอาเรื่องอยู่ ครับเล็กๆน้อยๆออกได้เบิดครับ มีดตัวนี้ครับเล็กๆน้อยๆออกได้เบิดเลย สกิดออกได้เลยครับ ถ้าเฮาเว้าออก มันก็จะหมกอยู่ในในซอกเนี่ย น้ำมากก็ซับซับแล้วตัวนี้ก็เน่าเฮ็ดให้เป็นเชื้อราแล้วก็เน่าน้ำครับเราต้องเอาออกครับ มันจะเป็นเชื้อราให้ไม่ได้ให้ยอดเน่าครับ ต้องเอาออกครับ นี่ครับ นี่คือเปิดยอดครับ นิดหน่อยเห็นนิดหน่อยสอบหลายครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ โอเคเนาะ ให้กำลังใจในการทำคลิปเด้อช่องประภาสมะพร้าวบอนไซฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับสวัสดีครับ